พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะครับคุณผู้ชมกลายเป็นประเด็นที่โลกโซเชียลตั้งคำถามกันว่าแบงก์ชาติทำอะไรอยู่ทำงานควบคุมดูแลธนาคารพาณิชย์บ้างหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมากำไรไป สองแสน กว่าล้านแต่ว่าชาวบ้านนี่ต้องผ่อนกันบานเลยจากดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยกับการขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติที่สวนทางกับเงินเฟ้อครับ เป็นประเด็นที่หลายคนออกมาตั้งคำถามถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของแบงก์ชาติที่สวนทางกับอัตราเงินเฟ้อนะครับล่าสุดวันนี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์สื่อย้ำจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการขึ้นดอกเบี้ยในสถานการณ์ที่เงินเฟ้อติดลบติดต่อกันหลายเดือนแม้ที่ผ่านมาได้หารือกับผู้ว่าแบงก์ชาติอยู่ตลอดแต่ก็ยอมรับว่าไม่สามารถแทรกแซงได้ นายกยังยอมรับว่าขณะนี้อัตราเงินเฟ้อลดต่ำลงมากนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นอาจจะต้องพิจารณาเรื่องการลดดอกเบี้ยไหม หลังจากนี้คงได้หารือกับผู้ว่าแบงก์ชาติอีกครั้ง ส่วน ที่ตัวเองโพสต์ไปเมื่อคืนเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับราคาสินค้าเกษตรราคาพืชผลต่างๆที่อยากจะให้กระทรวงพาณิชย์ดูแลไม่ให้ตกต่ำด้วยไปฟังเสียงนายกกัน
ค่ะ
เรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยผมเองผมก็จุดยืนชัดเจนนะผมไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าก็ท่านก็มีอำนาจในการขึ้นนะครับแล้วก็ นัยยะที่ผมโพสต์ไปเมื่อคืนนี้มันเกี่ยวกับเรื่องราคาสินค้าเกษตร นะครับพืชผลต่างๆที่ผมอยากให้กระทรวงพาณิชย์ดูแลไม่ให้ต่ำเกินไปเพราะถ้าเกิดต่ำเกินไปเนี่ยมันก็จะลำบาก
แต่ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีระบุว่ากรณีที่ธนาคารมีกำไร สองแสน กว่าล้านเนี่ย นายอนุทินบอกว่าทุกกิจการทุกธุรกิจมันก็ต้องมีกำไรไหมล่ะธนาคารไม่ได้มีกำไรจากการคิดดอกเบี้ยอย่างเดียวซะหน่อยมันมาจากการลงทุนอย่างอื่นตั้งเยอะแยะลงทุนค่าเงินเรื่องอื่นๆแบบนี้เป็นต้นการทำกำไรของธนาคารก็เป็นเครื่องการันตีเหมือนกันว่าเศรษฐกิจไทยยังมั่นคง ส่วนเงินฝากในระบบก็มีเป็นจำนวนมากจึงขอให้ประเมินจากความเป็นจริงกันด้วย
กิจการ ทางการเงินมีกำไร ก็ มันก็เป็นเครื่องการันตีอย่างหนึ่งว่าเศรษฐกิจประเทศไทย ยัง มั่นคงอยู่ ถ้าแบงก์ขาดทุนเมื่อไหร่ประเทศก็ไปก่อน
ทีนี้หากดูสถิติช่วง สอง ปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางกนง.เริ่มปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเมื่อเดือนสิงหาคมปี หกห้า นะคะ จาก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเนี่ยก็มีการทยอยปรับขึ้นอีกครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จนแตะระดับที่ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมา หรือปรับขึ้นติดต่อกันทั้งหมด แปด ครั้ง
ครับ
รวม สองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงขึ้น
อืม
นักเศรษฐศาสตร์ประเมินว่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจไทยจะค่อยๆฟื้นตัว จึงคาดว่าแบงก์ชาติคงจะคงจะคงดอกเบี้ยนะคะ ไว้ที่ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งปี
ครับ จุกๆกันไปสำหรับดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ